มืดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมื้อหน่อขอไปดูคุณยายหน่อยค่ะว่านอนหรือยัง ซึ่งมันมืดแล้ว แล้วก็ไม่เห็นขึ้นมาไม่เห็นไปไหนแล้วด้วย คงไม่สบายหนักนะรอบนี้ ดูแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ โอ้ย ลูกมื้อหน่อก็ไม่สบายนะ คุณยายก็มาไม่สบายอีกโอ้ยดูบ้าน เดินก็ลำบาก ฉันล้ม ยายนอนแล้วนะคะ มีน้องหมาคอยเฝ้าค่ะ นอนแล้วนะทุกคน คุณหน่อห่มผ้าให้แล้ว มุ้งอะไรก็เอาเข้าไปอยู่ในกระท่อมในป่าหมดเลยในบ้านไม่มีมุ้งแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มื้อหน่อจะเอามุ้งมาให้ใหม่ นอนอย่างนี้แหละ หรือว่าเดี๋ยวเราเอามุ้งมากางให้ยายดีกว่า ดู เมื่อตอนกลางวันยายคิดว่ายายจะก่อไฟนะแต่ยายก่อไฟไม่ได้ก่อนะ คือแม้แต่ก่อไฟเนี่ยยังไม่มีแรงเลยอ่ะ ข้าวที่มื้อหน่อเอาให้ก็กินไปนิดเดียวเองดู อันนี้เป็นข้าวที่มื้อหน่อทอดไข่ไว้ให้นะยายกินไปนิดเดียวเอง นี่ยังเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่ง เป็นหนักนะรอบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มื้อหน่อจะหาคน พายายไปส่งโรงพยาบาลนะ ซึ่งยายน่ะไม่นั่งรถเครื่องไงทุกคนประเด็นมันคือยายน่ะไม่นั่งรถเครื่องเลย แล้วพอไม่นั่งรถเครื่องช่วงนี้รถใหญ่ไปไหนมาไหนไม่ได้เลย ลูกมื้อหนอก็ไม่สบายนะ ชินจังเนี่ยยังไม่หายเลย ชีวิตคนเราเนาะ ทุกคนดูสิ น่าสงสารมากเลยนะ คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจริงๆ อะ นี่ยายคงหนักแล้วแหละ ถึงได้แบบดั้นด้นออกมาจากป่าน่ะ ถ้าไม่หนักยายคงไม่กลับมาหรอกมั้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้มื้อหนอจะลองหารถ แต่มันยายจะนั่งรถไหมน่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะทุกคนว่ายายเป็นโรคอะไร ยายไม่สบายเป็นอะไรน่ะ คือที่คุยกับยายไม่รู้เรื่อง เพราะว่ายายน่ะเป็นคนที่แบบพูดไม่ชัด แล้วก็ลิ้นแข็งๆ หรือเปล่า หรือว่าลิ้นสั้น หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ เราต้องพยายามอ่านปากยายนะ ปกติเราสื่อสารกันโดยวิธีแบบอ่านปาก จะให้กินยาก็ไม่รู้ว่ายายเป็นอะไรไง มื้อหนอมีแค่ยาพารายาแก้ปวดท้องอะไรนิดๆ หน่อยๆ ซึ่งยายไม่ได้ปวดท้อง ถามว่ายายเป็นอะไร ยายก็ปวดหัวไหม ยายก็บอกว่าไม่ปวด ปวดเท้าไหมก็ไม่ปวด แต่มันอ่อนเพลียน่ะ เบื้องต้น อาการเบื้องต้นมื้อหนอรู้แค่ว่ายายไม่ได้ปวดตรงไหน แต่ว่าหน้ามืด อ่อนเพลีย แล้วก็ดูค่ะ กินข้าวได้น้อยนะคะ รู้แค่นั้นค่ะ ที่เหลือไม่รู้เลย ถามว่าเท้าที่บวมน่ะเจ็บไหม คืออันน้ำนี้คือน้ำที่ยายทำหกนะทุกคน น่าจะกินเสร็จแล้วก็กินน้ำแล้วก็ทำหกนะ ยายไม่ได้ฉี่ใส่ที่นอนนะ เพราะว่าผ้าถุงยายไม่ได้เปียก แล้วดูนอนอยู่คนเดียวอย่างเนี้ย ไม่ให้ห่วงได้ยังไง เดี๋ยวต้องมาดูเป็นระยะระยะนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน ลูกที่บ้านก็งอแง บ้านยายมีแสงไฟอยู่นะคะ เวลาจะลุกไปไหนก็ยังพอมีแสงไฟอยู่ นี่ ที่ FC ส่งมาให้นั่นแหละค่ะ นี่ อันนี้ เดี๋ยวอีกสัก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้มันออกมานี่ 4 ทุ่มแล้วนะคะ ประมาณตี 2 มาดูอีกรอบหนึ่ง